ครับตอนนี้นะครับบริเวณหอเจ้าทรงนะครับ เดี๋ยวผมต้องสังเกตท่าเดินนะครับของพ่อปู่ก่อนของแม่ย่าก่อน ถ้าแม่ย่านี่จะเตียวก้มนะครับจนศีรษะจะติดพื้นนะครับถ้าพ่อปู่นี่ก็บอกก้มถึงขนาดนั้นนะครับ พ่อปู่ครับ ตอนนี้พ่อปู่ทรงแล้วนะครับพ่อปู่กำลังเดินนะครับ พ่อปู่กำลังเดินมาที่ต้นไม้นะครับ อ่าพี่น้องตั้งกล้องเนอะ ตอนนี้พ่อปู่เปิ้ลจะ ขึ้นต้นไม้แล้วครับ ตอนนี้อยู่ทางหลังกระหันเนอร์นะครับสังเกตครับ สำหรับแป้งทรงนั้นเราเปลี่ยนนะครับคนทรงมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ บางคนอาจจะจะรู้นะครับว่าในกระบอกไม้ไผ่นั้นเป็นอะไรอย่างครับกระบอกไม้ไผ่นั้นจะเป็นเหล้าขาวนะครับสามสิบห้าดีกรีเนาะ อ๋อครับพอดีที่เราอยู่ข้างผมมันประกาศลวงเข้า <laughs> ผมน้ำหมูจักนะครับ จะเป็นเหล้าขาวนะครับสมัยแต่ก่อนนี้ยังผมมีเหล้าขาวอาจจะเป็นเหล้าต้มนะครับอาจจะเป็นเหล้าต้ม เหล้าชนิดนี้นะครับออกผลเร็วออกฤทธิ์เร็วนะครับ
ได้ยินเสียง
โอ้ขอท่านเลขาเก็บกระบอกไม้ไผ่ไว้ให้พี่หนานไก่ครับเนอกับไม้สวบเกี้ยว ดูอาการกิริยาของพ่อปู่นั้นนะครับ เริ่มแกว่งไกวเร็วขึ้นนะครับ ผ้าบนผืนนี้นะครับสองสี่หกเจ็ดครับเป็นผืนที่ห้า
ระวังโดนใส่หัวนะครับอย่าไปอยู่ใกล้เนอะ